เช่นเดียวกันกับบทบาทหน้าที่พลเมืองที่จะมีส่วนร่วมติดตามและตรวจสอบ เพื่อให้บ้านเมืองนี้สุจริตโปร่งใส และคงเว้นวรรคไม่ได้ค่ะ ที่จะสำรวจตัวเองก่อนว่าซื่อสัตย์สุจริตแล้วหรือไม่ นั่นล่ะค่ะ ที่หมายถึงชื่อเสียงของพลเมืองไทยอย่างแท้จริง ไม่ต่างกับกลุ่มเยาวชนไทยไร้คอร์รัปชัน Youth สองพันยี่สิบ เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการเพื่อมีส่วนร่วม และต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันเป็นพลเมืองไทยได้อย่างไร ติดตามกับคุณ Yanee Waikru ค่ะ
กลุ่มเยาวชนไทยไร้คอร์รัปชัน Youth สองพันยี่สิบ กำลังเรียนรู้และทำความเข้าใจถึงพฤติกรรมของบุคคลต่างๆ ที่อยู่รอบตัวเอง ว่าอาจเข้าข่ายเป็นผู้มีพฤติกรรมการโกง หรือการทุจริตคอร์รัปชันอย่างไรบ้าง อาทิการขอเบิกเงินค่าเดินทางจากบริษัทเกินจริง การบอกหัวหน้างานว่า งานที่ได้รับมอบหมายมีความคืบหน้าแล้ว ทั้งที่ไม่เป็นความจริง การลอกข้อสอบ หรือแม้แต่การหยิบอุปกรณ์สำนักงานไปใช้ที่บ้าน เยาวชนได้แสดงความคิดเห็นต่อพฤติกรรมที่เป็นเรื่องใกล้ตัวในรั้วมหาวิทยาลัยอย่างหลากหลาย และบางกรณีก็สามารถตีความได้ว่าส่อเจตนาทุจริตคอร์รัปชัน แต่บางเรื่องบางประเด็นกลับถูกมองว่าเป็นปัญหาเพียงเล็กน้อย เพราะผลลัพธ์ไม่ได้ทำให้ใครได้รับความเสียหาย เช่นการเขียนงบประมาณโครงการในมหาวิทยาลัย ยกตัวอย่างเช่น การจัดซื้อเสื้อกิจกรรมของนักศึกษา ที่ทำงบซื้อตัวละ สามร้อย บาท แต่เมื่อซื้อจริงอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หลังต่อรองราคา และตกลงกับทางร้านค้า ให้ลงบิลหรือใบเสร็จรับเงินในราคาเดิม จึงเกิดเป็นส่วนต่างขึ้น และแม้ท้ายที่สุดแล้ว เยาวชนยังยืนยันว่าผลต่างในค่าใช้จ่ายนั้นไม่ได้นำมาใช้ส่วนตัว แต่นำไปจัดเก็บไว้สำหรับการสำรองจ่ายในกิจกรรมอื่นต่อไป และยังมีประเด็นการทุจริตเกรดการศึกษาเกิดขึ้น
ตัวอย่างใหญ่ๆคือทางมหาลัยก็มีแบบเช่นเอาเอาตัวเข้าแลกนักศึกษาหญิงเอาตัวเข้าแลกหรือนักศึกษาชายเอาตัวเข้าแลกเพื่อแลกกับเกรดครับผม
ทำไมต้องทำถึงขนาดนั้นนะ คิดเข้าใจไหมคะ
ก็เคยถามเพื่อนนะครับเคยถามว่า ก็ถ้าถ้าเหมือนอาจารย์ชอบอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ต้องเข้าเรียนก็ได้ก็ได้เกรดมาแบบง่ายๆครับผม
ในความคิดหนูเองนะ การคอร์รัปชันการโกงหรือการติดสินบนอะไรอย่างเงี้ย มันมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะในในเรียกว่าอะไรนะในทางการเมืองหรือว่าผู้ใหญ่อย่างเดียวแค่แบบเราเองก็สามารถคอร์รัปชันได้อย่าง เราจะทำงานกับเพื่อนเงี้ยแล้วเราบอกเพื่อนว่าเฮ้ยเรามาสายแค่เราเริ่มโกหกก็คือการโกง
ก็อย่างเช่นการจำนำข้าวอะค่ะที่ตอนนี้ส่งผลให้กับพวกชาวนาแล้วก็คนทั่วๆไป
ผมคิดว่าถ้าอยู่ในประเทศไทยนะครับผม ถ้ากล้าทำในประเทศไทยประเทศบ้านเกิดที่เป็นประเทศของตัวเองที่ตัวเองได้เกิดมาแล้ว ทั้งกล้าทำขนาดนี้ก็ไม่สมควรที่อยู่ในประเทศไทยครับผม
จากปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สาเหตุหนึ่งมาจากความไม่พอเพียงพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ นักวิชาการด้านการเงินจึงมาให้ความรู้เรื่องการบริหารจัดการเงินที่มีอยู่อย่างถูกต้อง ที่ตอบสนองความต้องการจำเป็นต่อการดำเนินชีวิต
คือเราอยากจะเน้นให้กับทางเยาวชนเนี่ยได้ทราบไว้ว่าในพอถึงช่วงจังหวะในแห่งหนึ่งในชีวิตเนี่ยนะครับและมันมีปัญหาเกิดขึ้นมาเนี่ยหลายๆ ครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องถูกชักจูงไปทางด้านมืดนะครับเพราะว่าเราต้องการเงินนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามที่จะสอนเขาเนี่ยคือว่าวิธีการบริหารเงินเนี่ยทำอย่างไรอย่างถูกวิธีและมีเกียรติรวยได้อย่างมีเกียรติไม่ต้องไปโกงเข้ามาก็รวยได้ครับ ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยควรจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับอย่าไปคิดว่าเออคนอื่นเขาก็ทำเราก็เลยทำบ้างมันไม่ใช่เราต้องตั้งความหวังไว้ว่าไอ้เรื่องของการคอร์รัปชันเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ
การทุจริตงบประมาณก่อสร้างสนามฟุตซอลในโรงเรียนในพื้นที่ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ ThaiPBS ได้เบาะแสให้ตรวจสอบงบประมาณเกือบ สามพันเก้าร้อย ล้านบาท
ปปชลงมติด้วยเสียงข้างมาก หกต่อสาม นะคะ โดยมีคำสรุปว่าจะให้กล่าวหาความผิดต่อนายยงยุทธวิชัยดิษฐในขณะที่ดำรงตำแหน่งรองปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะ ในกรณีที่มีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งอธิบดีกรมที่ดินณเวลานั้น ทั้งๆที่อธิบดีมีคำสั่งให้ยกเลิกโฉนดที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์นะคะ
เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ได้มีคำสั่งยกฟ้อง คดีทุจริตที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์ เนื่องจากคดีหมดอายุความ เมื่อต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมาพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้กล่าวภายในงานขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ว่ามีความเป็นไปได้ที่จะมีการยืดอายุคดีความ หรือไม่กำหนดอายุคดีความ และแนวทางนี้จะเป็นการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในระยะยาว ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการหารือของรัฐบาลในการปฏิรูปประเทศค่ะ
ร้อย
เลขานุการคณะกรรมาธิการปฏิรูปการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและการประพฤติมิชอบ สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.มาร่วมเสวนา ถ่ายทอดความรู้และแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทย ให้แก่เยาวชน Youth สองพันยี่สิบ ได้รับทราบข้อมูลและตระหนักถึงปัญหา รวมถึงผลที่จะเกิดขึ้นกับประเทศ
สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ประเวศวสีบอกว่าเป็นการปล้นชาติแบบใหม่นะครับมันรุนแรงขนาดเป็นการปล้นชาติ เรื่องของสนามฟุตซอลเนี่ยนักการเมืองโกงสั่งให้โกง ปรากฏว่าเวลาจะถูกลงโทษเนี่ยไปไปมามาอาจจะกลายเป็นครู คนเล็กคนน้อยที่เป็นกรรมการตรวจรับ
พร้อมทั้งเปิดเผยว่ากรรมาธิการได้สรุปข้อเสนอต่อคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ สามสิบ ประเด็น โดยประเด็นหลักมีเรื่องสิทธิหน้าที่ของพลเมือง ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและองค์กรอิสระในการทำหน้าที่ตรวจสอบอำนาจรัฐ และบทบาทของประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริต รวมถึงการแก้ไขกฎหมายเพิ่มเติมตามหลัก ยู เอ็น ซี เอ ซี เช่นอายุความของคดี และการติดตามตัวผู้ร้ายข้ามแดน
เรื่องกฎหมายก็มีการคุยกันว่า เราน่าจะอนุวัตให้เป็นไปตามสนธิสัญญาสหประชาชาติที่เราไปลงนามเอาไว้แล้วสิบกว่าปีนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังไม่เคยมีการออกกฎหมายมารองรับตรงนี้ เราเห็นว่าควรจะมีการออกกฎหมายมารองรับอนุวัตให้เป็นไปตามอนุสนธิสัญญาอย่างที่ว่านะครับซึ่งจะทำให้อายุความของคดีทุจริตเนี่ยยาวขึ้นในขณะเดียวกันก็คือว่าเรื่องโทษก็จะมากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ความร่วมมือในการติดตามผู้ร้ายข้ามแดนรวมทั้งการติดตามยึดอายัดทรัพย์ที่ได้จากการโกงเนี่ยทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ที่สำคัญที่ประชาชนจะเข้ามามีบทบาทในการตรวจสอบได้เนี่ยก็คือว่า ระบบจะต้องโปร่งใสนะครับ ผู้ที่จะเข้าสู่การเมืองควรจะมีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินเปิดเผยเรื่องการเสียภาษีย้อนหลังห้าปี ขณะเดียวกันนะครับก็คือว่าเราคิดว่า ข้อมูลข่าวสารสาธารณะ การดำเนินนโยบายหรือว่าการทำงานของผู้มีอำนาจทางการเมืองหรือว่าฝ่ายบริหารเนี่ยควรจะต้องถูกเปิดเผยเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถติดตามตรวจสอบได้ครับ
กรรมการกลยุทธ์องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเปิดเผยว่าได้เล็งเห็นความสำคัญต่อแนวคิดและมุมมองในเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันของเยาวชน จึงได้จัดโครงการค่ายเยาวชนไทยไร้คอร์รัปชันหรือ Youth สองพันยี่สิบ โดยความร่วมมือระหว่างองค์กรต่อต้านคอร์รัปชัน ศูนย์คุณธรรม และองค์กรภาคี เชิญเยาวชนจากสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษาเข้าร่วมอบรมเพื่อสร้างกระบวนการพัฒนาจิตสำนึกต่อภัยของคอร์รัปชัน
งั้นสิ่งที่สำคัญกว่านี้คือเขาต้องออกไป สู่ภาคปฏิบัติ องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ย มีแผนเรื่องของการทำโครงการต่อต้านคอร์รัปชันนะครับ ก็คือว่าเด็กที่ออกไปเนี่ยเขาจะต้องออกไปทำโครงการเกี่ยวกับการต่อต้านคอร์รัปชันในรั้วมหาวิทยาลัยหรือในภาคสังคม โดยที่เราเนี่ยจะมีการสอนเขาเรื่องของการทำโครงการนะครับ ที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า project base ว่าในการทำโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องของการต่อต้านคอร์รัปชันเรื่องของสังคมพวกนี้ต้องทำอะไรบ้าง
การติดตามประเมินผลโครงการหลังจากนี้ องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันและองค์กรภาคีเครือข่าย จะนำประเด็นข้อเสนอต่างๆของเยาวชนที่เข้าร่วมสะท้อนมุมมอง กลับไปรณรงค์ต่อต้านการทุจริตในมหาวิทยาลัย ก่อนประมวลผล แล้วนำมาแสดงเป็นผลงานในวันต่อต้านคอร์รัปชัน ซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นการจุดประกายสนับสนุนความภาคภูมิใจของเยาวชน และสถาบันการศึกษาเท่านั้นแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นที่เยาวชนจะได้มีส่วนร่วมในการรณรงค์ต่อต้าน และสร้างบุคลากรที่ดีของประเทศ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเยาวชนคนดีไร้คอร์รัปชัน